นักศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรัง รวมกลุ่มกันทำดินปลูกขาย สร้างรายได้ระหว่างเรียน และนำไปต่อยอดเป็นอาชีพในอนาคตหลังเรียนจบ ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรัง กลุ่มนักศึกษาชั้น ปวส ปี สอง แผนกวิชาเกษตรศาสตร์ จำนวน สิบห้า คนนะคะ ได้ใช้ความรู้ความสามารถจากการที่ร่ำเรียนมา รวมตัวกันทำดินปลูกขาย สัปดาห์ละ สองถึงสามร้อย ถุงนะคะ ถุงละกิโล ถุงละ ห้า กิโลกรัม ขายในราคาถุงละ ยี่สิบห้า บาท เพื่อหารายได้ระหว่างเรียน และเพื่อช่วยแบ่งเบาภาระผู้ปกครอง ซึ่งสามารถหาเงินใช้เองได้ ยังใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ไม่ติดเกมหรืออบายมุขต่างๆ ให้เกิดปัญหานะคะ และยังต่อยอดนำไปเป็นอาชีพหลัก หลังจากเรียนจบไม่ต้องกังวลว่าจะตกงาน สำหรับดินปลูกนี้นะคะ จะได้มาจากการหมักเศษใบไม้ใบหญ้าในวิทยาลัย รวมกับน้ำ อี เอ็ม แกลบ ขุยมะพร้าว ปุ๋ยจากมูลสัตว์ในวิทยาลัย และดิน โดยจะหมักทิ้งไว้เป็นเวลา สามสิบ วันเลยนะคะ จึงจะนำมาวัดค่า พี เอช ให้มีความเหมาะสมก่อนที่จะนำออกจำหน่าย ซึ่งก็จะทำให้ดินปลูกไม่เป็นกรดหรือไม่เป็นด่างเกินค่ามาตรฐานนะคะ เหมาะสำหรับต้นไม้ใบเขียวทุกชนิด โดยเฉพาะผักสลัด ผักบุ้ง ผักคะน้า มะเขือ แตงกวา และบวบ ซึ่งก็ทำให้ผักและต้นไม้ที่ปลูกด้วยดินดังกล่าวนะคะ แข็งแรงสมบูรณ์ ส่วนไม้ดอกนะคะ ก็จะได้ดอกที่สวยงาม มีสีสันสดใส ทำให้ลูกค้าที่ซื้อไปใช้นะคะ ต่างติดใจ เพราะได้ดินดีมีธาตุอาหารครบถ้วน ในราคาประหยัด และเป็นการช่วยเหลือเรื่องทุนการศึกษาให้กับนักเรียนด้วยนะคะ ซึ่งก็ทราบว่าในแต่ละสัปดาห์นะคะ พวกเขาสามารถสร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า หกพันสองร้อย ถึง หกพันห้าร้อย บาท หรือเดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว ส่วนลูกค้านะคะ ก็จะมีทั้งในจังหวัดตรังและจังหวัดใกล้เคียง โดยทราบว่าทางวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังนะคะ จะแบ่งเงินให้กับนักศึกษา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือนะคะ ก็จะนำไปซื้อวัสดุ อุปกรณ์ และเป็นกองทุนให้กับนักเรียนนักศึกษาได้กู้ยืมนะคะ ในยามฉุกเฉิน ในภาวะเร่งด่วนต่อไป ส่วนใครหรือท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรัง หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง แปด สี่ หนึ่ง ห้า สอง นะคะ หรือที่หมายเลขโทรศัพท์ของผู้อำนวยการวิทยาลัยนะคะ คือว่าที่ร้อยตรีอนุวัฒน์ทองสกุล ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า สาม สี่ สาม สี่ นะคะ
ประจำท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาปั๊บเนี่ยก็จะมีใบทดสอบครับ ใบทดสอบนี้ถ้าทำเกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ certificate ออนไลน์ครับ
อืม
ถึงตอนนี้ที่ผ่านมาช่วยเป็นที่ปรึกษากับนักศึกษา
อืม
มีรัฐเกิดพรหม มีรัฐกาญจนพรหมเนี่ยครับมาช่วยอยู่ครับ อันนี้ก็เป็นจอจอระบบ
คะ
เอ ที เดี๋ยวให้ นักข่าวได้ได้ได้เห็น ระบบ เอ ไอ เป็นไอ้รูปแบบของการเกี่ยววิธีที่เป็นการขยายผลครับ
เราสั่งให้ทำงานอัตโนมัติได้นะครับ ก็คือในส่วนของการกำหนดค่าความชื้นในดิน
ยืมยืมหมดอะเบี้ยลงเบี้ยเลี้ยงค่าอะไรทุกอย่างยืมยืมหมดเลย คุณสามคน สี่คน
เพราะจะพาไป เพื่อขาย ในตามท้องตลาดหรือ ทำเพื่อ หารายได้ในโรงเรียนครับ
แต่ละอาทิตย์นี้เราจะทำได้ประมาณกี่กระสอบราคาขายกระสอบละเท่าไหร่คะ
สองร้อยถึงสามร้อยกระสอบครับ
ค่ะ
รา
ใช้
สอบละยี่สิบห้าบาทครับ
ใช้กับพืชผักชนิดไหนได้ได้บ้างคะ
ใช้กับพืชผักใบเขียวครับได้ทุกชนิด
ไม้ดอก
ไม้ดอกแล้วก็ไม้ประดับ ผักบุ้งผักคะน้าครับ ผักกวางตุ้งมะเขือได้หมดเลยครับ กับดินของเราบรรจุกระสอบห้ากิโล และมี อี เอ็ม ช่วย ช่วยสลายพืชและมีสารอาหาร ครบถ้วนครับ
ที่ปรับความหมายก็คือว่า ฐานการเรียนรู้จะอยู่โซนด้านหน้านะครับนักเรียนนักศึกษานะครับก็จะมาเรียนรู้ในพื้นที่ฐานเรียนรู้ทั้งแปดฐานนะครับแล้วก็รวมถึงเกษตรกรนะครับที่สามารถมาเรียนรู้ได้รวมถึงนักเรียนนักศึกษาในระดับมัธยมนะครับที่สนใจมาเรียนที่จะเรียนวิทยาลัยเกษตรและทีตรังนะครับก็สามารถเข้ามาเรียนรู้ได้เพื่อเชื่อมโยงกับ การท่องเที่ยวนะครับแล้วก็สอนให้นักเรียนนักศึกษานะครับได้หารายได้ระหว่างเรียนนะครับโดยนำผลผลิตทางการเกษตรในศูนย์การเรียนรู้ในแปลงผักต่างๆตรงนี้นะครับมาขายนะครับซึ่งจะเปิด บุคคลภายนอกนะครับสามารถที่จะมาซื้อผลผลิตได้นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับวันจันทร์ถึงศุกร์ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังนะครับสามารถติดต่อสายตรงที่ผอ.ได้เลยนะครับศูนย์ เก้า หก หก สาม เก้า สาม สี่ สาม สี่ครับผอ.อนุวัฒน์ทองสกุลนะครับผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีตรังครับขอบคุณมาก